หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper.channels รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Usuper.channel พาท่านมาเยี่ยมชมบรรยากาศที่ ชายหาดแหลมสิงห์นะครับ มาเมืองจันทร์กันวันนี้ เดี๋ยวเราดูทิวทัศน์รอบๆนะครับ ในช่วง สถานการณ์ที่โควิดยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ผู้ท่องเที่ยวก็อาจจะยังบางตานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำ ทิวทัศน์รอบๆชายหาดให้ดูนะครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็น ป้ายชื่อยินดีต้อนรับสู่เทศบาลตำบลปากน้ำแหลมสิงห์นะครับ ชายหาดที่นี่ เห็นชาวบ้านบอกว่าเรียกว่าหาดแหลมสิงห์นะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็คือ วันนี้แดดอาจจะแรงไปนิดนึง แต่ว่าธรรมชาติของชายทะเลอันสวยงามก็ยังคงมีให้เราอยู่ให้เราเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะแพนให้ดูรอบๆนะครับ วันนี้ชายหาดอาจจะ ยังดูเงียบสงบไปนิดนะครับ เพราะว่า อาจจะอยู่ในช่วงของเทศกาลโควิดนะครับ ก็ คนก็อาจจะยังไม่ค่อยมาเที่ยวกันสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นวันเสาร์ด้วยครับ เพราะว่า วันนี้ผมเดินทางมาวันเสาร์ ครับพอดีจะมาร่วมงานมงคลสมรสนะครับ ก็เลยว่ามารีวิวสถานที่ท่องเที่ยว นะครับ ของจันทบุรีนะครับ ก็จะมีเกาะอยู่กลางน้ำนะครับ ผมก็ไม่ค่อยทราบว่าที่นี่เขาเรียกว่าอะไรบ้างนะครับ ที่เห็นด้านไกลๆนู่นอ่ะ ถ้าผม ตามข้อมูลถ้าผมรู้ไม่ผิดก็คือ อันนั้นจะเป็นเจดีย์ประกาศอิสรภาพนะครับ เห็นไกลๆลิบๆนู่นนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะพาไป ที่ไปเยี่ยมเอ่อไป ถวายสักการะดีกว่านะครับ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นอนุสรณ์สถาน แห่งหนึ่ง ของของเรานะครับ ผมเดินพาชมชายหาดไปก่อนแล้วกันครับ ก็จะเห็นมีชาวประมง ครับไม่รู้จะจับอะไรเหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่า นานๆจะมาได้ได้ สูดอากาศอันสดชื่นนะครับ ชายทะเลอันเงียบสงบ ในช่วงสถานการณ์ โควิดที่ยัง ไม่จางหายดีสักเท่าไหร่นะครับก็ นักท่องเที่ยวก็อาจจะแลดูบางตาไปนิดนึงนะครับแต่ก็ยังมีบ้างนะครับ จะมีเด็กเล่นน้ำอยู่ทางนู้นไกลๆนะครับ ก็ที่ชายหาดแห่งนี้ก็จะมีร้านอาหารให้บริการเยอะแยะเลยนะครับเท่าที่ ผมขับรถผ่านมานะครับถ้า ท่านไหนที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศชายทะเล ของเมืองจันทบุรีนะครับก็ ก็ เชิญมาที่ ชายหาดแหลมสิงห์ดูนะครับ มีทิวสน ครับแล้วก็มีที่นั่งพักผ่อนรับประทานอาหารนะครับเพราะว่ามันจะมีร้านอาหารอยู่ ใกล้ใกล้ๆกับชายหาดเนี่ยครับเยอะมากเลยครับ ก็มีศาลาพักอยู่ทางนู้นนะครับ ความรู้สึกของการมาสัมผัสบรรยากาศวันนี้ก็รู้สึกสดชื่นนะครับเพราะว่า นานๆทีจะได้ออกมา สัมผัสบรรยากาศ ของชายทะเลที่ ไม่ไม่มีผู้คนคับคั่งนะครับ มันก็รู้สึก แปลกหูแปลกตาไปนิดนึงนะครับว่าเออปกติชายทะเลเนี่ยจะมี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเล่นน้ำทะเลกันเยอะครับอันนี้ก็อาจจะแลดูบางตาไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ได้ยินเสียงของน้ำทะเลนะครับได้กลิ่นไอของ ธรรมชาตินะครับ สำหรับคลิป เอ่อเที่ยวชม หาดแหลมสิงห์วันนี้ก็จะ เพียงสั้นๆนะครับเพราะว่าเราก็อยากให้เห็นทิวทัศน์ของท้องทะเลอันกว้างไกลนะครับ สวยงามครับก็จะเห็นเรือประมงอยู่ไกลๆนู่นนะครับ ก็มีเรือประมงครับ มีเรือประมงเล็กประมงใหญ่นะครับ
ฉันดีใจที่มีเธอ
นี่ครับพอดีวันนี้ที่ชาย
แม้จะต้องพบอะไร
หาดแหลมสิงห์เราก็มีงาน
ฉันก็รู้ว่าฉันดีใจ
งานเลี้ยงฉลอง มงคลสมรสนะครับ
ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้
ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ
ในอุปสรรคที่มากมายในความหวาดหวั่นความวุ่นวาย ในอนาคตในปัจจุบันเรา มีความเจ็บปวดที่ต้องเจอที่ไม่เคยหายไปสักที แต่ยังไม่รู้พรุ่งนี้จะเจอกับสิ่งใด แต่ยิ่งชีวิตยิ่งห่างยิ่งได้พบยิ่งเจอกลับทำให้ฉัน แน่ใจ
ความงามของท้องทะเลไทยนะครับ
ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนๆฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร และฉันก็รู้ว่าฉันดีใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้ เธออยู่ตรงนี้ กับฉัน ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาที
ครับ ตลอดแนวชายหาดก็จะมีต้นสนอย่างเงี้ยนะครับ สวยงามร่มรื่นนะดูเลยนะ ก็จะมีบังกะโลเป็นรีสอร์ทที่พักนะครับ อยู่ตลอดแนวชายหาดนะครับ ก็ผมก็จะเดินคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับตอนนี้มาเรื่องของการรีวิว ธรรมชาตินะครับ ส่วนเรื่องที่พักเนี่ยมันก็มีหลากหลายที่นะครับ เพราะว่า ก็แล้วแต่ท่านที่ชอบสไตล์แบบไหน นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าชื่อแต่ละรีสอร์ทมันชื่อว่าอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าร้านที่ผมมาวันนี้ชื่อร้าน ทิวสนครับ ตัดสมชื่อกับร้านเลยครับ ตลอดแนวก็จะเป็นทิวสน เดี๋ยวลงไปชายหาดต่อครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่จุดที่เราเริ่มเดินออกมานะครับ นี่ก็มีนักท่องเที่ยว เริ่มเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวบ้างแล้วนะครับเท่าที่เห็น เมื่อสักครู่นี้ก็ ไม่มีรถมาจอดเลยครับมีผมจอดอยู่คันเดียวแต่ตอนนี้ก็มีเกือบสิบคันแล้วครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ อาจจะดูเงียบสงบไปสักนิดแต่ก็ เราก็ได้สัมผัสบรรยากาศของธรรมชาติที่กำลังฟื้นตัวจากสถานการณ์ โควิดทำให้นักท่องเที่ยวหายไปอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ธรรมชาติค่อยๆฟื้นตัวกลับมาในอยู่ในมิติที่ดีขึ้นอยู่ในมุม เอ่ออยู่ใน สภาพที่ดีขึ้นนะครับ สำหรับคลิป เยี่ยมชมหาดแหลมสิงห์วันนี้ก็ จะเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้ามีโอกาสเนี่ยคืออาจจะต้องมานั่งเล่นน้ำทะเลกันนะครับเพียงแต่วันนี้ไม่ได้เตรียมตัวมาเล่นน้ำทะเล มางานนะครับ ก็เลยได้แต่ที่ถ่ายทิวทัศน์ให้ชมนะครับ อย่า ยังไงก็อย่าลืมรบกวนกดติดตามช่อง Usuper.channels ด้วยนะครับ เราจะนำพาท่านไปพบกับประสบการณ์ใหม่ๆ แหล่งธรรมชาติ แหล่งวัฒนธรรมหลากหลายรูปแบบนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ เราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ